พี่น้องครับ พอดีผึ้งมิ่มรังนี่ ผมใช้เวลาตีเป็นชั่วโมงนะครับ อยู่ในหนามระกำ กิ่งมันใหญ่ ผมมีแต่ครีมตัดมาอย่างเดียว ก็พอดีโทรศัพท์ตากแดดมันร้อนนะครับ เลยไปตัดภาพ รังสวยๆนะหวานเต็มเปรี้ยเลยครับนี่ เก็บนะครับ พี่น้องครับ ผมก็เดินมาเห็นอีกรังนะครับ มันอยู่สูงนะครับ นี่เลยครับรังมัน อยู่บนยอดสะเดา แป๊บนึงครับ ไปขึ้นเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ บนยอดใหม่เลยครับ จุดไฟแป๊บ โอ้โอ้โอ้ลังลังลัง มันเกาะเครือเลยครับ มันก็พอได้น้ำหวานอยู่ครับน้ำหวานก็ปิดครับ มันเอายากนะครับ อยู่บนยอดกิ่งไม้ครับ เก็บครับ ครับเราก็ลงมาด้วยความปลอดภัยนะครับ ลังสวยๆเลยครับ ต่อเลยครับ โอ้ใช่ครับพี่น้องครับ เดินไปเดินมาก็มาเจออีกรังนึงครับ ดวงมันสมพงกันครับไปยังไงไปยังไงกับป้าครับนี่ครับ อยู่ทางไหนนู้นเหรอครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ครับพี่น้องครับ ที่ได้มาเมื่อกี้ครับเอาอย่างยากเลยครับ โอ้ยกว่าจะเอาเอาได้นี่ หมอร่องเก็บครับ พี่น้องครับหลังจากผมเอาลังเมื่อกี้ครับ ผมดมดมมองมอง ก็เห็นอีกเห็นอีกหนึ่งลังนะครับเนี่ย นะครับ นี่ครับผมจะซูมให้ดูนะครับ โอ้ด้านล่างนะครับมันต้องลงไปในคลองเหมือง แป๊บนึงครับ นี่ครับผมก็ลงมาในคลองเหมืองนะครับ ต้นไม้ก็เป็นพุ่ม ซุ้มๆดีนะครับ ผมว่ามันไม่ใช่มีรังเดียวหรอกมันต้องมีอีก ผมกำลังจะเดินไปรังเมื่อกี้นะครับ โอ้พี่น้องครับ รังยังใหญ่เลยครับ นะครับผมเดินช้าๆโอ้โห บลักกักเลยครับ กี่มันตื่นนะผมอยู่เหนือลมไม่ได้กินผม นี่ครับรังข้างในนะครับ น้ำหวานก็มีนะครับ หวานก็มีกำลังเหลืองๆนะครับ ผมตัดเลยดีกว่า นี่ครับพี่น้องครับ ครับรังก็ ประมาณนี้แหละครับ ผมสะกด สักหน่อยครับ อืมจัดผมแล้ว ผมบอกเป็นลายจริงๆครับรังนี่ครับ โอ้ต้องหองจริงผึ่งรังนี่ ตัดกิ่งใหญ่เลยก็ อืม สุดยอดเลยครับผึ่งรังนี่ พี่น้องครับรังนั้นยังเอาขึ้นมาไม่ได้เลยครับ มาป้ารังนี่อีกครับนี่ ติดกันเลยครับประมาณห้าเก้า เมื่อกี้มันลุมผม เอ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นได้เลยครับ พี่น้องครับรังเมื่อกี้ครับ สวยๆเลยครับ รังยาวเร็ว น้ำหวานก็มีครับโอ้ยน้ำหวานแตกโอ้ยแตก เก็บกันนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ มันนักรังมันครับ รังอย่างใหญ่ มันนักรังรังมันขาด สวยๆเลยครับเก็บครับ ก็จะขอสรุปผลงานเลยนะครับ วันนี้ได้ทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกรังสวยๆนะครับ แจ่มๆเลยหัวน้ำเต็มนะครับ ครับ สรุปผลงานหามิ่มวันนี้ ช่างดอนก็ได้มิ่ม หกรังนะครับ สวยๆนะบานเต็มเปรี้ยวเลยครับ ครับหากชอบคลิปนี้ก็ขอความกรุณากด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ช่างดอนทำคลิปดีๆเสนอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ